ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ มองช้างคาเฟ่ค่ะ แต่ตอนนี้รอเปิดนะคะ เปิด 10 โมงนั่นเองค่ะ
ตอนนี้เป็นช้างหมอก
<laughs> ตอนนี้เป็นถูกต้องเป็นช้างมองไหนดู แล้วถ้ามองช้างล่ะคะ หันไปมองเร็ว <laughs> เจอช้างแล้ว
เนอะเหมือนไหม
บ๊ายบายบ๊ายบาย น้องเต้ย
ไทยลงไอจีรูปหนึ่งดีกว่า ป้าเอกเกตหันมา
ครับ สวัสดีครับ น่ารักจังเลยลูกโอ้
ทำไมเขาไม่ใช้ชื่อว่ามองช้างคาเฟ่อะ
เจอน้องแล้วค่ะ <laughs> มองช้างมองช้าง น้อง สวัสดีจ้า น้องกำลังกินหญ้าอยู่ มีหลายตัวเลย ตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้ มีตัวใหญ่เป็นแม่ตรงนี้
ตัวจิ๋ว
อ่า
โอ้ยมีเบิร์ดแลนด์ด้วย
อ๋อมีเบิร์ดแลนด์
เรียนมาสการปะ ในการ์ตูนอะ
เบิร์ดแลนด์ที่อยู่ช่อง 3ใช่ไหม <laughs> มีเบิร์ดแลนด์นะคะ จริงๆที่นี่มีหลายโซนมากๆเลยนะคะ ไม่ได้แบบมีแค่โซนช้างอย่างเดียว มีแบบโซนนก แล้วก็มีแพะด้วยเนาะ
ป้อนนม
แกะ ใช่ค่ะ มีแพะด้วย เดี๋ยวเรามา meerkat ค่ะ เป็นไง น่ารักไหม meerkat <laughs> Meerkat ทำท่าเมีย <laughs>
แม่ขึ้นไปนั่งแน่เลย
ฮัลโหลเอ้ยอันนี้เป็นแบบถ่ายวิดีโอ มีหลายแบบมาก อันนี้คือบรรยากาศนะคะ
ยังไง
ชั้น 2ของมองช้างคาเฟ่
อาริกาโตโกไซมัส
อร่อยไหมคะ เครื่องดื่มอันนี้สั่ง ชามะนาวนะคะ ถ้านมสดน้องบอกว่าออกหวานไปนิดนึงใช่ไหมคะ <laughs> หวานหวานไปเยอะเลยค่ะ <laughs> อาจจะต้องสั่งหวานน้อยเนาะถ้าเป็นเครื่องดื่มแบบนม ราคาของเครื่องดื่มที่นี่ก็ ประมาณ 70 ถึง 100 บาทนะคะ ตัวชามะนาวก็สดชื่นดีค่ะทุกคน
นมสดเข้มข้นเลย ไม่น้ำตาลเข้มข้น
แล้วเขาก็จะมีกิมมิคของ
เขาจะวิ่งไปรับของ
เป็นแบรนด์ของเขา
ใช่ไหมอ่ะ ใช่
เออ
มา 70 ถึง 100 บาท ส่วนราคาอาหารก็จะเริ่มต้นที่ 100 บาทค่ะ เป็นของทานเล่น ก็ค่อนข้างแพงอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้เสียค่าเข้านะคะ เขาเสียแค่ค่าเครื่องดื่มอะนี่ค่ะตัวเป็นอย่างนี้เลย ดีไหมคะ <laughs> เยี่ยม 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 เด็กๆ เมฆบัง ให้อาหารปลากันค่ะ เร็วให้เร็ว